สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ eBay ประเดิมนะฮะ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมพรุ่งนี้ 16 กรกฎาคมนะครับ ไปรษณีย์ไทยนะฮะประกาศนะครับไปรษณีย์ไทยนะฮะ ใช่รูปนี้ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ประกาศว่าเดี๋ยวเปิดก่อนนะ เปิดก่อน จะไปขายของกลุ่มอื่นอะไรนะครับ ไปรษณีย์ไทย ประกาศว่าอันไหนว่าไม่ใช่อันนี้ โอ้ยเจ็บท้องมากเลยผม นะครับ นี่นะฮะ Effective 16 July 2020 นะครับ ช่อง e-packet นะครับ เลื่อนลงไปครับ ตรงนี้ติ๊กถูกหมดเลยนะครับ นี่คือช่อง e-packet นะครับ USA ส่ง e-packet ได้แล้วว้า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 ว แต่พัสดุย่อยยังไม่ได้นะ พัสดุย่อยทางอากาศยังไม่ส่งนะครับ เพราะฉะนั้นดีใจด้วย เรามาหาสินค้ากันเลยนะฮะ คลิปที่จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon หลักสูตร oatonline นะครับ เรามีเครื่องมืออย่าง ebay เนี่ยผมมีเครื่องมือช่วย สินค้าที่ผมหามาผมก็มาจากลิงก์เครื่องมือช่วยของผมนี่แหละ แล้วมาต่อยอดเสริมไอเดียให้กับเพื่อนๆดูเลยนะฮะ ออกไปก่อนดูสินค้าอยู่ไหนสินค้าตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะ มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไรผมไม่สามารถบอกได้ แต่วันหนึ่งมันมีคนเข้ามาวิว 200 คน ขายไปแล้ว 10,000 ชิ้น อาจจะขายไม่แพงมาก แต่ขายดีโคตรๆแล้ว e-packet ส่งกลับมาแล้ว นะทำสดๆนะฮะ ออกดีไหม 14 14 14 13 หาย 12 12 12 11 11 11 9 8 8 โอ้โห ออกรัวๆเลย ลองไปหาดูนะครับเพื่อนๆ ขอเฉลยมาได้ที่โค้ด U15072020D2 นิดนึงนะครับ โอ๊ตออนไลน์ขายกลุ่มหน่อย แล้วมีกลุ่ม Open Chat นะครับ เข้ามาติดตามข่าวสารคลิปใหม่ๆ อัปเดตล่าสุดนะฮะ เพราะว่าคนที่ตาม Line Official Account คุณไม่สามารถเห็นได้ทุกคลิปนะครับ แต่กลุ่มนี้นะ อัพปุ๊บส่งปั๊บนะ อัพปุ๊บส่งปั๊บ แล้วก็คุยเกี่ยวกับข่าวสาร eBay Amazon ต่างๆ อัปเดตในกลุ่มด้วยนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆเข้านะฮะ เชิญชวนนะครับ สแกน QR Code เข้าได้เลยนะครับ หรือแจ้งมาที่ Line Official Account ของ oatonline นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันท้ายคลิปว่าติดต่อกันยังไงนะครับ แจ้งมาว่าขอเข้ากลุ่มอัปเดตนะฮะ 5,000 คนที่เชียร์ไม่ใช่ละหรอกของเก่ามัน 500 แป๊บหนึ่งเต็ม แป๊บหนึ่งเต็ม 5,000 นี่คือ 10 กลุ่มเลยอะอยู่กันยาวๆ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ebay ผ่าน ebay Amazon ช่วงนี้ยังมีโปรนะครับ แต่โปรนี้ใกล้หมดแล้วนะฮะ เรียน Amazon บวกเครื่องมือ 1 ปี แถม 3 ปี Jungle Scout Merchant Word และ Keyword Planner เบ็ดเสร็จ 4 ปีมูลค่ากว่า 300,000 บาท ถ้าคุณจ่ายเอง แถมคอร์ส eBay ให้ด้วย โปรนี้นะฮะ หมดภายในวันที่ 17 นี้ บอกก่อนนะครับ คือจะไม่มีแถม eBay แล้วนะ ตัวที่แถมคุณต้องชำระค่าเรียนภายใน 17 นี้นะครับมาส่วนสำหรับ eBay ทั่วไปก็จะเป็น eBay จับมือทำบวกเครื่องมือ 1 ปีแถม eBay 2 ปีนะครับ คอร์ส eBay จับมือทำ 6,000 บาท เครื่องมือ eBay 1 ปี 4,000 บาทนะครับ แต่แถมอีก 2 ปีด้วยนะครับ นี่โปรโมชั่นนะครับ หรือจะเรียนแบบไม่แชร์เครื่องมือก็ไม่ว่ากันนะครับ oatonline.com ติดต่อได้ทางไหนบ้างนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ oatonline.com คลิกที่เพิ่มเพื่อนสีเขียวๆนะครับ เข้ามาจะเข้ามาคุยกับ oatonline เป็น Line Official Account นะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่เพิ่มเพื่อนของเพื่อนๆนะครับ ตรงกดบวกนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้านะ ตามด้วย oatonline OATONLINE ติดต่อได้ที่เบอร์ 0815511616 ครับ เราทำคลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon ทุกวันนะฮะ อยากให้เพื่อนๆอยากให้ผมพูดติดขัดไปหมดเลยดีใจ พรุ่งนี้ e-packet ส่งได้แล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งหากชอบช่องแนวนี้นะฮะ ปัจจุบันในคลิปนี้วันที่ทำนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนตามอยู่ โอ้ยใช้พลังโคตรเยอะเลยทำคลิปหนึ่งเนี่ย <laughs> เหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้นะฮะมีคนตามอยู่ 10,252 นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆจะตามกันเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบช่องนี้นะ โอ้ยพูดติดขัดไปหมดเลย อ่ะ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะฮะ เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram TV ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับ โอ้ย ดีใจนะ ไปละ สวัสดีครับ